เฮ้ย ท่าเรือเว้ย
สวัสดีครับนี่คือช่วงคุยหลังแข่งไทยลีกที่ สิบเก้า สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี บุกไปแพ้ให้กับมังกรโล่เงิน โปลิสเทโร เอฟ ซี โดย line up ดังนี้ประตูเป็นวรุษศิสุภา แบ็กซ้ายใช้มาติสตูเบิลเซนเตอร์คู่ในนี้ได้เอเลตล็อกกลับมาจับคู่กับธนบูรณ์ แบ็กขวาเชนนิติพงศ์กลางคู่เป็นชลิชปุยจับคู่กับศิวกรจักขุประสาทส่วนและยืนเป็นห้องเครื่องกองหน้าสามคนได้แก่เนลสันโมนิยาเอนิกโบลี่และดิศักดิ์ไกรสอน เริ่มเกมมานาทีที่แปดเจ้าบ้านขึ้นนำเร็วจากจังหวะที่อาทิตย์สุจินดาปาดบอลมาที่แถวสองและเป็นดาแกนบล็อกโควิดยิงเสียบเสาเข้าไปเจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ซึ่งเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกจบครึ่งแรกด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ ต่อมาในครึ่งหลังนาทีที่หกสิบห้าเจ้าบ้านหนีห่างจากจังหวะที่เอเลเตอร์เลาะเคลียร์บอลไม่ขาดบอลเด้งมาหาอาทิตย์สุจินดาและเต็มข้อเข้าไปโปลิสเทโรหนีห่างเป็นสองต่อศูนย์หลังจากนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นจบเกมการท่าเรือ เอฟ ซี บุกไปแพ้ให้กับโปลิสเทโร เอฟ ซี สองต่อศูนย์จากการยิงของสองอดีตแข้งการท่าเรือ มาดูกันที่ตารางคะแนน การท่าเรือยังคงรั้งอันดับที่สองตามหลังจ่าฝูงบีจีปทุมอยู่ถึงสิบสามคะแนน โดยสถิติของเกมนี้การท่าเรือครองบอลมากกว่าอย่างชัดเจนโดยครองบอลไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลไปถึง ห้าร้อยสาม ครั้ง ส่วนทีมเยือนส่งบอลไปแค่ สามร้อยยี่สิบ ครั้ง การยิงประตูก็มีมากกว่าโดยยิงไปถึง สิบเก้า ครั้ง เจ้าบ้านยิง สิบเอ็ด ครั้ง แต่การยิงเข้ากรอบดันน้อยกว่าโปลิสเทโรถึง สอง ครั้ง โดย Man of the Match ในนัดนี้ต้องมอบให้อาทิตย์สุจินดาจากผลงานยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่ง โดยสาเหตุที่แพ้ ถ้าพูดถึงสาเหตุที่แพ้ส่วนตัวคิดว่า หนึ่ง เรื่องของ speed บอล การท่าเรือ speed บอลดูช้าๆอาจจะเพราะความเหนื่อยล้าจากการแข่งขันที่ถี่ สอง การใช้กองหน้าถึงสามคนถึงกองหน้าจะมีเยอะแต่คนที่คอยสร้างโอกาสให้กองหน้าจบสกอร์มีเพียงโซเลสคนเดียวพอขึ้นเกมไม่ได้ก็ออกข้างแล้วเปิดโดยดูสถิติการเปิดบอลที่เยอะมากแต่ความแม่นยำในการสร้างโอกาสน้อย ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มาดูกันที่บทสัมภาษณ์คนดูหลังเกมครับ เกมนี้เราแพ้เป็นเกมที่สองติดต่อกันเราเสียบอลง่ายโดนยิงตั้งแต่นาทีที่แปดทำให้เราต้องเปิดเกมรุก หลังจากนี้เราต้องกลับไปสร้างความมั่นใจให้นักเตะวันนี้ผมไม่โทษเด็กทุกคนพยายามเต็มที่พยายามบุกเพื่อเอาประตูคืน การขาดโกซุงกิแน่นอนว่ามีผลทั้งเกมรับและเกมรุก เรียกว่ามิติเกมมันเปลี่ยนไปก็ต้องสร้างความมั่นใจให้ทุกคนต้องปลุกให้กลับมาผมเชื่อมั่นทุกคนเพราะหลายคนผ่านเวทีระดับทีมชาติ และระดับอาชีพมาเยอะตรงนี้ต้องคุยกับเขา ส่วนโบลี่สภาพร่างกายเขายังไม่เต็มร้อยเราต้องปรับแท็กติกและการเคลื่อนที่ของเขาเพิ่มเติม ก่อนจะเจอ บี จี ปทุมเราต้องทำการบ้านให้หนักกว่าเดิมเราต้องกลับไปคุยกันว่าต้องทำยังไง อย่างวันนี้เรารู้แล้วว่ามีเกมรับที่ไม่ดีเท่าที่ควร และต้องมาคุยกันเพื่อแก้ไขโค้ชรุจกล่าว โดยเกมนัดต่อไปสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี จะบุกไปเยือนเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดณสนามเรียวสเตเดียมในวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์คิกออฟเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ